สียงแจ้วแจ้วแต่เช้าเลยน้องแอนนะคะจ้า <laughs> เหมือน เอ๊ะคอยบอแมนนกคุณทองเด้อค่ะจ้ะคุณแม่นามิโกะสวัสดีน้องแอนนะคะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมคือเก่าค่ะพี่น้องรดน้ำต้นไม้นะคะจ้ะเช้าเช้านะคะจ้ะ ต้นไม้เขาก็จะได้สดชื่นเนาะมีชีวิตชีวาเนาะ ถ้าไม่รดเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวแห้ง เนี่ยดอกกุหลาบสีชมพูเนี่ยสวยๆแล้ว FC ดอกเฟื่องฟ้าก็กำลังงาม เลย <laughs> โอ้ยไปแล้วนักเรียน เมื่อวานนี้เขาบอก FC ว่าวันจันทร์จะไปโรงเรียนเขาก็ไป นะนี่มินน้อยเดี๋ยวนี้เขาเก่งเขาขยันแล้ว นะแรกๆก็จะไม่ค่อยได้ไป นะเพราะกลัว กลัวโรงเรียนใหม่ๆอย่างนี้แหละเด็กนักเรียนพอเขาเริ่มนี้แล้วเขาก็เริ่ม มีเป็นต้นใหญ่นะเป็นต้นที่แบบว่าเรามาครั้งแรกตรงนี้จะเป็นเนินสูง จะเป็นเนินเนาะ ค่ะเป็นเนินนะลุงก็ใช้รถไถนะเกลี่ย นะเป็นพื้นดินที่ราบเรียบ ต้นไม้นี่จะเป็นต้นไม้ที่เขาอยู่แต่ก่อนแล้วนะคะ พอดีฝนยังไม่ตกเราก็มารดให้เขาหน่อย นะเขาจะได้มีน้ำมีความชุ่มชื้นอยู่ใต้ดินด้วย นะอันนี้ก็เริ่มผลิใบนะ นี่เหมือนจะผลิใบแห้งหรือเปล่า นะ แต่เราก็รดน้ำให้ทุกวันนะต้นนี้นะ เผื่อเขามีชีวิตกลับคืนมาเนาะ นะเอเดนคิดว่าถ้าฝนตกมาก็คงจะผลิใบใหม่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบช่วงฤดูผลิใบหรือเปล่า ใบมันออกไปหมดเลยนู่นต้นซากุระนู่น ซากุระเมืองไทยนะ FC ต้นสีชมพูนู่น นะเดี๋ยวติดดอกแล้วนู่น นะคะ เขาจะได้มีน้ำ หล่อเลี้ยงต้นไม้ แล้วก็เราก็ไปรดตรงต้นนี้นะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่เรานำต้นอ้อยออก ก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ นะ บางจุดเราก็ต้องใช้สายน้ำนะทุกคนเพราะว่าสปริงเกอร์มันไปไม่ได้ เห็นลูกสาวบอกว่าใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ น้องฟาง สวัสดีค่ะ FC มาถึงแล้ว ปีไฟแป๊บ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  มาถึงแล้วนะคะ พี่สิรินรัตน์ พี่สิรินรัตน์ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะเจ้าภาพงานรำเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงหนูแต่งตัวเร็วไหม
เร็วค่ะ
ก็เห็นคอมเมนต์มาในไลฟ์สดคอยรีบไปแต่งตัวเลย
แอน
<laughs>
เยอะไก่จ้อไม่
งานรำเช้านี้นะคะ จากพี่สิรินรัตน์
นั่นเด้
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวไป ช่วยหิ้วของเพิ่นก่อนเนาะ
โอ้ยของมาเต็มเลยค่ะ ช่วยไหนดีช่วยคุณแม่ดีกว่า มีไอ้ดอกไม้นี่
ยังนี่น่ะ
ใส่ยาย ดอก
โอ้ย
ตามใบสีมาไม่ได้ดอกดาวเรือง
บอก
นี่
นี่
ตัวจริงดอกไม้มีแต่สวยๆชื่ออะไรนะดูใน
ตัวจริง ตัวจริง ตัวจริง
YouTube อยู่จำไม่ได้
แอนเฟมิลี่ค่ะแม่
น่านแอนเฟมิลี่
แอนเฟมิลี่ค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเรามาจัดตรงนี้เนาะจ้ะมา ป่ะนี่พี่น้องเรารอต้อนรับเสื้อเฟิร์นมาช่วยยกลูกมาช่วยหิ้ว FC แล้วลูก
เริ่ม
นี่ไงผลไม้อะไรน่ะนี่พอเราจะจัด
เอาวางไว้ก่อน
ผลไม้มาบอก
จ้าเฟิร์นเอาผลไม้มาเองเด้
เห็นแต่ใน YouTube
ผลไม้
สั่งคุณเสือไว้ไม่ได้เอามา
มาเองไหม อ๋อย่าจัดผลไม้เลยค่ะ
สั่งคุณเสือไว้
นั่นย่าอาชีเห็นแล้ว
หนึ่งชุด
จำได้แล้ว ดูแต่ใน YouTube
ภาษา
จัดอยู่ค่ะจัดผลไม้มาค่ะโอ้มีใบสีให้
อ๋อค่ะ
น้ำหนึ่ง
บูชา
จ้ะ
มีน้ำข้าวน้ำแดงข้าว
น้ำเก้าเฟิร์นเอาน้ำไปตั้งเรียงตั้งตรงนู้นเลยลูกอ่ะ ไปเรียงตั้งไว้นู้นเลยจ้ะ
อันนี้โฟมช่วยโฟมให้ยายยายจะทำบายสี
จ้ะ เดี๋ยว ข้าวเดี๋ยวให้เฟิร์นไปเรียงจ้ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวย่าไข่ไปนู่นเลยเนาะ
น้ำ
ไปเลยค่ะ
ไป เดี๋ยวไข่ไปนู่นเลยค่ะ อ่ะพี่ไปมาทางนี้ค่ะไข่มาทางนี้เลย
พวงมาลัยเรา
อ่ะเดี๋ยวเราช่วย FC ยกก่อน เรียงลูกเรียง อันเก่าเอาน้ำอันเก่าออกก่อน จ้าเดินชมได้เลยค่ะเดินชมได้เลยนะคะห้องน้ำด้านนี้นะคะ ห้องน้ำ <laughs>
โอ้นึกว่าเสียงลูกชายไผ่เนาะ
น้ำน่าจะเกิน
ใส่ลง
นะเกินไหมลูกเกินไหมครับไปดู เกินก็ไม่เป็นไร
น้ำใส่ของเจเล4 ขวดใช่ไหม
พ่อมาส่งใช่ไหม ดอกไม้เพียบเลยนะคะจ้ะ นี่นะของไหว้เพิ่นนะเพิ่น ก็บางอย่างก็เพิ่นก็จัดมาเองนะคะ นี่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ